ด้วยความเข้าใจในกลุ่มลูกค้าที่มีมากกว่า 500,000 รายใน Facebook จึงทำให้อายุน้อยร้อยล้านของเราได้สร้างสรรค์อีกหนึ่งธุรกิจ เพื่อตอบโจทย์ให้สาวๆที่รักสุขภาพ จนกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอยู่ในตอนนี้ เธอมีแนวคิดในการทำธุรกิจนี้อย่างไร ไปฟังกันต่อเลยครับ
น้องเบเบ้ครับ นี่คือสิ่งที่ลูกเพจ
ค่ะ
500,000 คนของ Back in This รอคอยครับ นี่คือน้ำเปล่า2แก้วนี่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ นี่ค่ะ sandy ค่ะ
แซนดี้
เออคืออะไรอะพี่
ใช่แซนดี้ค่ะ อันนี้เป็น Sandy Detox 3มิติ ช่วยในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะ การดีท๊อกให้สุขภาพดี ช่วยในเรื่องของการดูแลหุ่นให้หุ่นเพรียวแล้วก็ดูแลเรื่องของการบำรุงผิวให้ผิวขาวใส
อืมค่ะ
ครับจากกระเป๋าขายดิบขายดีเปลี่ยนมาเป็นแซนดี้ได้ไงครับ
ก็เริ่มจากเราอยู่กับลูกค้าเรานะคะ 500,000 คนเนี่ย เราคุยกับลูกค้าเรื่อยๆ แล้วก็ค้นพบว่าผู้หญิงเนี่ยมีความต้องการอยู่นะ เราอยากที่จะผอม เราอยากที่จะหุ่นดี แต่ไลฟ์สไตล์ที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ยตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงนะผู้หญิงทุกวันนี้ชอบกินอะไรกินขนม กิน
อ่า
ครับ
junk food
<laughs> กินเค้ก
<laughs> กินเค้ก
<laughs>
ใช่ไหมกินพิซซ่าอย่างเงี้ยเราก็ไปใช้วิธี diet ที่ผิดๆนะคะ แล้วก็เราพบว่าผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเยอะมาก สังเกตน้องเบเบ้ถ้าวันไหนเราถ่ายไม่ถ่ายติดต่อกัน 3 วัน สิวเริ่มขึ้น ลองคิดสภาพว่าในลำไส้เราใช่ไหมคะ ถ้าลำไส้เราไม่สะอาดเนี่ยไม่ได้ขับถ่ายออกมาเนี่ยร่างกายเราดูดซึมแต่
สิ่งสกปรกข้างในอืม
แบบ สิ่งสกปรกหมักหมมเข้าไปในร่างกายนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเราป่วยได้ง่ายขึ้น
อ๋อนั่นคือความฝันที่บอกว่าอยากผิวกระจ่างใสอยากผอมอยากสุขภาพดีแต่ถ้าไดเอทอดอาหารไม่กินอะไรเลยคือเป็นทางผิดวิธีเลย
ไม่ได้ เป็นทางที่ผิดมากนะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะดีมากเลยถ้ามีสินค้าสักตัวหนึ่งที่มันตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิง คือสวยด้วยแล้วก็สุขภาพดีด้วย
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาสูตรของ Sandy Detox 3 มิติขึ้นัมา
ม นเข้าไปทำยังไงครับ
ตัวแซนดี้เนี่ยจะเป็นไฟเบอร์ที่ไปช่วยทำความสะอาดลำไส้ มีพรีไบโอติก
ค่ะ
เราใช้ไฟเบอร์นำเข้าจากญี่ปุ่น ปริมาณไฟเบอร์ที่ใช้เนี่ย1ซองเนี่ยเหมือนทานผัก 7 กิโล
ผัก7 กิโล
ผัก 7 กิโล อันนี้แลบที่ญี่ปุ่นเขาทำการ study มา ซึ่งการที่ได้รับร่างกายได้รับไฟเบอร์เยอะๆเนี่ย มันก็เหมือนเป็นแปรงอ่ะคุณก้องเข้าไปทำความสะอาด
ครับ
อ่าฮะ
ลำไส้ทำให้เราขัดอะไรขัดเอาสิ่งสกปรกเนี่ยออกมานะคะ แล้วก็ขับถ่ายออกมา นอกจากในเรื่องของการดีท็อกซ์เนี่ยเราจะมีสารสกัดนะคะ สารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการ block and burn ซึ่งเป็นสารสกัดธรรมชาติ จะไม่ได้เป็นยากดประสาทอะไรที่อันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการดีท็อกซ์ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้ด้วย ไหนๆลำไส้เราสะอาดแล้วเราทำความสะอาดเขาแล้ว เราก็เติมวิตามินบำรุงผิวเข้าไปใช่ไหมคะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมวิตามินผิวที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวได้ดีมากขึ้น
นี่คิดค้นนานไหมนี่คือสิ่งที่คุณผู้หญิงสมัยนี้ต้องการเลยวะเนี่ย
นานค่ะ นานแล้วเราใช้เวลา work กลับไปกลับมากับทางแลบที่ญี่ปุ่นนานพอสมควร เพราะว่าตรงนี้มันเป็นนวัตกรรมใหม่ คือเป็นนวัตกรรม3มิติที่มันแตกต่างจากสิ่งที่มีอยู่ในท้องตลาดที่เป็นเฉพาะในเรื่องของการดีท็อกซ์ได้อย่างเดียว
อ๋ออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยขอชิมได้ไหมมันนวัตกรรมใหม่จริงว่า
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะคุณก้อง
มันเป็นไงครับมันเป็นไงครับเทไปในน้ำเปล่าปกติเนี่ยเหรอครับ
เทเข้าไปในน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติหรือว่าเป็นน้ำเย็นก็ได้ สังเกตนะคะว่าตอนคนมาเนี่ยถ้ามองใกล้ๆจะเห็นเป็นเม็ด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 ใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นไฟเบอร์นะคะ อยากให้ลองดมดูดมกลิ่นดูเป็นยังไงคะ
ดมก่อน
หอมไหม
เหมือนกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่เนาะ
หอม
ใช่เป็นกลิ่น
กลิ่นหอมแบบเบอร์รี่
mixed berry ค่ะ
เป็นกลิ่น mix berry ทานวันละกี่ซองฮะ
ทานง่ายอยากให้ลองชิมดูทานวันละ1ซองค่ะถ้าจะทานเพื่อดีท็อกซ์เนี่ยทานก่อนนอนได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าจะทานเพื่อลดน้ำหนักนะคะเนื่องจากว่าเรามีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งไขมันก็ให้ทานก่อนอาหารมื้อเย็น15นาที
งั้นขอชิมนะครับ
ได้เลยค่ะ
อร่อยนะ
อืม
ไม่ทราบว่าอันนี้ขายดีไหมคุณแอนครับ
ขายดีค่ะขายดีจนตกใจทำมาแล้วประมาณเกือบ5เดือนค่ะก็ขายไปแล้วประมาณ 30,000 กล่อง
30,000 กล่อง
ใช่แต่ 30,000 กล่องนี่คือเป็น 30,000 ที่ของขาดนะคะพูดตรงๆตรงๆเลยคืองงมากเพราะว่าคือก็ไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้แล้วเราอ่ะใช้เวลาในการ sourcing วัตถุดิบค่อนข้างนานเพราะว่าอย่างไฟเบอร์เรานำเข้าจากญี่ปุ่นไคโตซานตัวบล็อกแป้งไขมันนำเข้ามาจากเยอรมันเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะรวมตัวแหล่งวัตถุดิบตรงนี้มาได้เนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรแต่ตอนนี้ไม่ขาดแล้วนะคุณก้องตอนนี้ตุนมาอย่างเต็มที่ค่ะ
ฮะ อ๋อเหมือนกับสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าเราไม่ได้คิดธุรกิจจากศูนย์เราคิดจากสิ่งที่มีแฟนเบสเราต้องการ
ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันพิสูจอย่างหนึ่งว่าการที่ทำสินค้าถ้าเป็นสินค้าที่มี demand อยู่แล้วลูกค้าต้องการอยู่แล้วแล้วเราทำสินค้านั้นให้มีคุณภาพที่ดีเนี่ยธุรกิจมันจะไปได้ คือแซนดี้เราทำงานเป็นทีมนะคือ Black India ทำคนเดียวใช่ไหมในขณะที่แซนดี้เนี่ยเรามีเครือข่ายตัวแทนที่ช่วยในเรื่องของการกระจายสินค้าแล้วก็แนะนำสินค้าให้เป็นที่รู้จักเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของตัวแทนแอนเชื่อในพลังของตัวแทนของเรานะเราเชื่อว่าธุรกิจเนี้ยน่าจะไปได้ไกลหรือแม้กระทั่งไกลกว่า Black Indeed ด้วยซ้ำตอนนี้มีตัวแทนทั้งแบบสต็อกและแบบไม่สต็อกนะคะแบบไม่สต็อกเนี่ยจะเป็นแบบที่นิยมมากเลยก็คือว่าถ้าเกิดใครสนใจได้ทานแซนดี้แล้วชอบอยากจะเอาไปลองขายก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเวลาแนะนำให้เพื่อนทานหรือไปหาลูกค้ามาได้ปุ๊บก็แจ้งมาที่บริษัทเราก็จะจัดส่งสินค้าให้ทางตัวแทนก็สามารถที่จะมีรายได้เสริมจากการได้กำไรส่วนต่างในการแนะนำสินค้า
คุณแอนครับทำไมคุณแอนถึงตัดสินใจที่ให้แซนดี้เนี่ยขายผ่านตัวแทนทำไมไม่รวยเองคนเดียวแบบ Back in Deed นะครับ
เรามองว่าหนึ่งคือเรามีสินค้าที่ดีแล้วใช่ไหมเราจำเป็นที่จะต้องมีเครือข่ายตัวแทนเพื่อที่จะทำการแนะนำเผยแพร่สินค้าต่อไปให้เป็นที่รู้จักนะคะคืออย่างหนึ่งที่เรามั่นใจเลยเนี่ยคือจากโน้ตฮาวในเรื่องของการขายสินค้าในเรื่องของอีคอมเมิร์ซเรามีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีศักยภาพในการที่จะให้ความรู้สอนน้องตัวแทนใหม่ๆที่สนใจอยากจะนำสินค้าเราไปขายเนี่ยเราสามารถที่จะสอนเขาได้เพื่อที่จะว่าเขาจะได้โตไปด้วยกันกับเรา